สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมในเกม Nonstop Game กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง พันธะฮีโร่นะครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เราก็มาที่ตัวละครแล้วก็กดมาตรงอันที่ 3 นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่นะประโยชน์ของเขานะครับ ถ้าใครมีฮีโร่แบบว่าที่ว่าต้องการ ฮีโร่พันธะนะครับ เราพยายามหามานะครับ เราจะใช้แบบว่า เซตนั้นเลยก็ได้นะครับ สมมติว่าผมมีตัวทหารลาดตระเวนนะครับ เราก็ถ้าสมมติเรามี อินซีเบอร์ 1แล้วก็ ยมทูตนะครับ เราก็จะมี combo อีกหนึ่งอย่างที่ตอนเริ่มเกมมันจะสามารถใช้ได้นะครับ ก็คือภัยพิบัติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เมื่อฮีโร่ฝ่ายศัตรูปลุกระดม น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ชั่วโมง ทุกการลด ของฮีโร่1อัตราทำให้พลังโจมตีฝ่ายเราทั้งทีมนะครับเพิ่ม 15% นะครับ บางทีมก็จะมี 2 นะครับ มันจะตัวละครก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่ครับประโยชน์ของเขาก็จะมี หลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ มันก็จะบอกว่าการโจมตีฮีโร่ฝ่ายเรานะครับ ทั้งทีมนะครับเพิ่ม 55% ก็ถือว่าโกงเลยนะครับ speed การโจมตีอีกนะครับ 40% นาน 30 วินาทีนะครับ มันสามารถช่วยในการเพิ่มการใช้ ulti ได้เร็วนะครับ ก็คือการโจมตีนะครับ มันก็จะเพิ่มหลอด mana เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีได้รับพลังงานเยอะนะครับ อย่างเช่นผม combo กับตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมมีกับตัวนี้นะครับ เมื่อทีมนะครับพันธะโจมตี critical นะครับ เพิ่มพลังงานให้กับ ทีมเรานะครับ 10 แต้มนะครับ สมมุติครับไม่ใช่ พูดผิดนะครับ เสียหวยนะครับ ผมก็จะได้ พลังงานให้กับทีม 10 แต้มนะครับ ผมมีตัวผู้หญิงตัวนี้ ผมก็จะได้ พลังโจมตีสูงสุดของฮีโร่มีค่าพลังชีวิตอรวน 15% นะครับ ก็คือฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มเยอะที่สุดนะครับ ก็สามารถติดเหมือนคล้ายๆมึนงงครับ ประมาณนี้ 15 วินาทีนะครับ ก็โกงใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมจะพูดถึง วิธีทำกิจกรรมนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ การชุมนุมฮีโร่นะครับ วิธีทำก็คือคุณต้องไปสุ่มฮีโร่ตรงนี้นะครับ ฮีโร่เครื่องกลนะครับ 5 ดาว 3 ตัวนะครับ แล้วก็ฮีโร่ชีวภาพ 3 ตัว แล้วก็ฮีโร่ยีน 3 ตัวนะครับ อย่างเอเลี่ยนกับลึกลับมันหายากใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมก็ มาแลกตรงนี้ได้นะครับ มันสามารถสะสมแล้วก็อัพเป็น 5 ดาวได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี เอเลี่ยนอยู่นะครับเนี่ยครับผิดครับ ตรงนี้ครับเอเลี่ยนกับ ลึกลับนะครับผมแลกไปนะครับ เมื่อวานนะครับผมแลก 2,000 นะครับ5ดาว 2,000 ก็ได้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถอัพเป็น เราเก็บฮีโร่4ดาวไว้นะครับท่านผู้ชมที่ว่าเขาต้องการนะครับเราสามารถอัพเป็น 5 ดาวได้นะครับ สมมติเรามีตัวซ้ำกันเยอะใช่ไหมครับ เราก็อัพเป็น 5 ดาวได้ครับ นี่นะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมเป็น 5 ดาวใช่4ดาวใช่ไหมครับเราก็หาตัวละครที่เขาต้องการนะครับ หรือว่าตัวซ้ำนั่นเองนะครับ ก็มาอัพกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับฮีโร่4ดาวนะครับอัพเป็น 5 ดาวได้ครับที่กิจกรรมนี้ที่เขาต้องการนะครับ เขาไม่จำกัดว่าเราต้องได้จากอะไร ต้องได้จากการสุ่มเท่านั้นนะครับ เราสามารถอัพเป็น 5 ดาว แล้วก็สามารถ ทำกิจกรรม quest นี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตัวผู้หญิงนี้มานะครับ ยมทูตแล้วก็ skin ของเขานะครับ นี่ผมจะให้ดูว่าเป็นตัวนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือวิธีแนะนำของผมนะครับ ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ผมก็ได้จากทำแบบนี้นั่นเองนะครับอัพ4เป็น 5 ดาว แล้วก็ทำแบบแลกเอานะครับ แลกจากร้านค้าเอานะครับ อย่างบางคนที่เขาคอมเมนต์มานะครับท่านผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาว่าหาหลอด EXP สีฟ้าจากไหนนะครับ ก็หาจากกิจกรรมทั่วไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีกิจกรรมอยู่นะครับ นี่ครับกิจกรรมเปิดเซิร์ฟนะครับสำหรับคนเล่นใหม่นะครับเห็นไหมครับ โดน arena 5ครั้งนะครับก็จะได้ 80K ก็คือ 800,000 หรือเปล่านะน่าจะไม่ผิดนะ800,000นะครับ เราก็ทำไปนะครับนี่ครับมันก็จะมีบอกให้ทำอยู่นะครับ ทำ quest พวกนี้ให้จบด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่จบนะครับ นี่ครับพวก quest ต่างๆ ก็ทำได้อันไหนทำได้ก็ทำนะ อันไหนที่ว่าต้องใช้การเติมก็ไม่ต้องทำนะมันทำยากนะ อย่างอันนี้ครับ ใช้แท่นบูชามิตินะครับ10 ครั้ง 20 40 60 ผมก็ทำได้แค่ 50 นะครับ มันต้องแบบไอตัวเนี้ยต้อง login ถึงจะได้หรือว่าต้องซื้อนะซื้อก็แพงมากนะครับ ก็ถ้าได้ก็ได้นะไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ สูงสุดผมเคยได้1ตัวก็คือได้ แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการสุ่มนะครับ ไม่ใช่การใช้ตัวนี้อัญเชิญนะครับ เป็นการสุ่มทั่วไปนะครับครบ200 ครั้ง ก็จะได้ฮีโร่1ตัวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP ต่อไปนะครับ